คุณต้องดูให้ดี ไม่ใช่ว่าเห็นปันผลดีคุณก็กระโดดเข้าไป คือเราเนี่ยมีธุรกิจที่มันเป็นฐานของการดำรงชีพของคนเนี่ยอยู่ในประเทศเราไม่ใช่อ่อนแอถึงขนาดนั้น
ครับ
แต่คุณจะไปคาดหวังให้มันขึ้นเหมือนก่อนน่ะซื้อแล้วรวยอ่ะเหมือนเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วซื้อหุ้นอะไรก็รวยลงมาแล้วเดี๋ยวก็ขึ้นอ่ะไม่เป็นแบบนั้นแล้ว มีนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นหุ้นใหญ่หุ้นเล็กหุ้นที่จ่ายเป็นผลดีเป็น cash cow เนี่ยเยอะแยะเลย แล้วสินค้าบริการเขาก็ยังไปต่อได้อยู่
ครับ
แล้วก็มีหุ้นอีกหลายตัวในกลุ่มสหพัฒน์เนี่ย แต่คุณคิดเวลาคุณซื้อแล้วคุณจะขายทีนี้เหนื่อยนะ ถ้าคุณต้องการใช้เงินนะคุณต้องดูให้ดี คุณต้องดูอุตสาหกรรมให้ดี
อืม
อุตสาหกรรมบางอุตสาหกรรมนะครับ มันเป็นอุตสาหกรรมที่เติบโตแล้วขณะนี้มันตั้งอยู่แล้วกำลังจะดับไปนะ ถ้าเราจะมาพูดกันถึงเซ็ตเนี่ยคุณไม่ต้องเล่นหุ้นเมืองไทย แต่คุณจะเล่นหุ้นเมืองไทยเนี่ย คุณต้องดูเป็นรายตัว
อืม
แต่ถามว่า
อืม
คุณมี ดี อาร์ อยู่ในเครื่องคุณไหม ดี อาร์ จีน ดี อาร์ X อเมริกาดี
อืม
อาร์ ยุโรปอยู่ในอยู่ในตัวไหมสมมติว่าคุณจะซื้อนะครับ สมมติว่าคุณอยากจะซื้อละนะฮะ
ครับ
วันนี้คุณอยากจะซื้อนะครับ ซี พี โอ
อืม
อ่ะคุณซื้อ เจ ดี ดอท คอม ดีป่ะ คุณซื้อบาบาดีกว่าป่ะ
อืม
e-commerce อ่ะคุณลองดูดิ
ครับ
คุณแค่มันอยู่หน้าจอคุณ แล้วคุณมาวิเคราะห์ว่า อ๋อ พี่วิเคราะห์ ซี พี โอ ให้ฟังไง
อืม
คุณบอก ซี พี โอ เนี่ย มันเป็นอะไรที่ประสบความสำเร็จ ซี พี โอ เพราะว่าเซเว่นเนี่ย
ครับ เซเว่นอืม
คุณฟังดีๆนะ คุณวิเคราะห์กันไม่ลึกพอเนี่ย เดี๋ยวคุณจะตีลังกาเพราะ ซี พี โอ เนี่ยแหละ เซเว่นเนี่ยนะครับ ยังไงก็ไม่ถูก disrupt ใช่ไหมครับ ใช่ ไม่มีใครเถียงครับ แต่เซเว่นถือแมคโครนะ ซี พี เอ็กซ์ นะ แล้ว ซี พี เอ็กซ์ ไปรับที่อยู่นะ
อืม
รับที่อะไรอยู่ฮะ
แมกโนเลีย
Tesco Lotus ฮะ
อืม
ไม่ใช่ Tesco Lotus แต่คุณไปซื้อมาแพงเป็นสามแสนล้าน
อืมโอเคครับ
ถูกไหมครับ อ่ะแล้วถามว่าคุณคุณคุณแยกมาดูนะแมคโครทำอะไรแมคโครกำลังโดนเซ็นทรัลทำเหมือนกันอยู่นะฮะไอซี
อืม
พี เอ็กซ์ แล้วพี่ถามว่าไอ้ตัว C ไอ้เซเว่นเนี่ยมันรอดเพราะอะไรฮะ เพราะมันเป็นร้านขายอาหารแดกด่วนของ
อืม
ซี พี
ครับ
อาหารเนี่ยคือยิ่งยิ่งเศรษฐกิจไม่ดี C ไอเซเว่นจะขายดี
อืม
แต่นี่ที่ ซี พี โอ ไปแบกอยู่อะ
อืม
แล้วแมคโครไปแบกต่อนะไอ้สามแสนล้านที่คุณไปซื้อมาเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยนะครับ คุณจะเปลี่ยนมาเป็นเซเว่นก็แข่งกับเซเว่นถูกไหม
อืมอืม
ไอ้ตัวเนี้ยมันจะแข่งกับเซเว่นนะครับ
อืมอืม
ถ้าคุณยังขายสินค้า เพราะว่าไอ้ตัวที่ที่มันยังขายได้อยู่ในเซเว่นมันคืออาหาร
อืม
อาหารเซเว่นสมัยเนี้ยมันไม่มีสินค้าเขาเรียกสินค้าอุปโภคแล้วถูกไหมฮะ
อืมอืม
แต่คุณไปดูห้างเทสโก้โลตัสชั้นหนึ่งเป็น
อืม
สินค้าอุปโภคบริโภค ซึ่งคนเขาสั่งออนไลน์
อืม อืม
เขาไม่ไปเดินแล้ว แต่เขาจะไปซื้ออาหาร นะเพราะฉะนั้นอาหารของมันก็เป็นอาหารสดถูกไหมครับ
คือ ครับ
ไม่ใช่แหล่งอาหาร เพราะฉะนั้นน่ะ คุณคิดดูว่าถ้าคุณเจ๊งจากไอ้ตัว เทสโก้โลตัสที่คุณไปซื้อมาแพงเนี่ยแล้วมันก็ คุณต้องเปลี่ยนมาเป็นแบบไหนอะ
อืมอืม
มันถึงจะ cover กับสิ่งที่คุณซื้อมานะครับแล้วคนที่รับผลที่สุดมันคือใครฮะผู้ถือหุ้นใหญ่นะฮะของ
ครับ
ซี พี เอ็กซ์
อืม
กับตัว Tesco Lotus มันคือใคร มันคือ ซี พี ออล ไง มันไม่ใช่ ซีพี
อืม
ออล สมัยก่อนที่ทำเซเว่นอย่างเดียวแล้วนะ
ครับ ครับอืม
มันเป็นตัวแม่ที่มาแบกนะ แบกลูกที่มีคู่แข่ง
อืม อืม
แล้วก็มาแบกหลานฮะ ที่กำลังจะ พี่ว่าดึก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 ดิ้นตายอ่ะ
อืม นึกออกนึกออกก็พี่นิพนธ์กำลังบอกว่า
แล้วคุณจะซื้อเจดีดอท คอม คุณจะซื้อ Alibaba หรือคุณจะซื้อ
อ่า
ซี พี ออล
อ่าโอเคอันนั้นนักลงทุนสามารถ
ใช่
compare ได้นะฮะใครถนัดตลาดไทยก็ดูดีๆอย่าง
ใช่สามารถ compare ได้
ซี พี โอ เนี่ยอย่าไปเหมาว่าเป็น เซเว่น อีเลฟเว่น อย่างเดียวเพราะว่า
ถูกต้องครับ
ซี พี โอ เนี่ยข้างในเขามีมีหลายๆส่วนนะส่วนหนึ่งก็คือ
ใช่ ใช่
ส่วนที่ดีที่เราใช้บริการเขาทุกวันก็คือ
ใช่
เซเว่น อีเลฟเว่น นะฮะแต่ว่าส่วนอื่นไม่ว่าเป็น
ใช่
Tesco Lotus Makro เนี่ยนะมันเป็นไส้ในนะฮะแล้วก็มันมีหลายๆอย่างซึ่งพี่นิพนธ์บอกว่าเอ่อถ้าเรามีโอกาสนะเราอาจจะลองดูว่า การซื้อหุ้นต่างประเทศเดี๋ยวนี้มันเป็นเขาเรียกว่ามีช่องทางผ่านตลาดนะตลาดไทยนี่แหละก็เป็นหุ้น ดี อาร์ อะไรแบบนี้นะฮะ ก็ลอง compare ดูใช่ไหมฮะเอ่อเมื่อกี้อ่ะพี่พูดมานี่เอาจริงนะมีประโยชน์มากเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
การฉายภาพของหุ้นไทยที่ขึ้นมาในรอบต่างๆแล้วมันก็ลงนะแล้วมันมันมาเกี่ยวข้องกับเอ่อเขาเรียกเรื่องเศรษฐกิจนะฮะเรื่องการลงทุนในช่วงเวลาต่างๆซึ่งแน่นอนนะครับตลาดบ้านเราเนี่ยธุรกิจบ้านเราเนี่ยมันได้มาจากการเจอแก๊สธรรมชาติแก๊สธรรมชาติที่อ่าวไทยนะมันก็เลยเกิดอุตสาหกรรมรถยนต์นู่นนี่นั่นนะฮะแล้วมันก็บูมมานะครับขณะเดียวกันตลาดอเมริกาตลาดจีนซึ่งบอกว่าอเมริกานี่ภาพมันเปลี่ยนหมดเลยนะพี่นิพนธ์ก็คือจากเดิมที่เป็นหุ้นเก่าๆเมื่อ ยี่สิบสามสิบ ปีเนี่ยตอนนี้หุ้น top สิบเนี่ยมันเปลี่ยนแถวหน้าหมดแล้วนะมันกลายเป็นหุ้นเทคโนโลยีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คำถามต่อไปผมแทบยังไม่ต้องถามนะพี่นิพนธ์ไม่ว่าจะเป็นนโยบายซื้อหนี้ประชาชนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไทย อี เอส จี เอ็กซ์นะที่มาแทนแอลทีเอฟ
ถามถามก็ได้นะ ถามก็ได้นะ
เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเนี่ยผมผมผมจะเรียนถามพี่นิพนธ์อย่างนี้
น่าถามนะ
แต่หุ้นในกลุ่มไหนหรือตัวไหนที่พี่มองว่าเฮ้ยเอาจริงๆเนี่ยมันยังมีของดีอยู่
ใช่
พี่นิพนธ์ช่วยแนะนำหน่อยครับ
มีของดีอยู่นะจริงๆมันมันเยอะนะนะฮะ
อืม
แต่คุณต้องเป็นคนที่ พร้อมจะคุณเป็นนักลงทุนจริงหรือเปล่า แต่นักลงทุนอันนั้นน่ะคุณต้องเป็นคนที่จะซื้อเอาเงินปันผลหรือเปล่า
อืม อืม
ฮะ นะครับ
ใช่
มันก็มีเยอะไปหมดเลยนะครับหุ้นกลุ่มสหพัฒน์เนี่ยนะจ่ายปันผลดีแล้วก็ราคาก็ดีนะ
อืม อืม อืม
แต่คุณซื้อแล้วเวลาคุณจะขายก็ขายยากนะ แต่คุณจะได้แค่เงินปันผลนะบางครั้งหุ้นก็จะขึ้นไปด้วย
อืม
มีนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นหุ้นใหญ่หุ้นเล็ก
อืม
หุ้นที่จ่ายปันผลดีเป็น cash cow เนี่ยเยอะแยะเลยแล้ว สินค้าบริการเขาก็ยังไปต่อได้อยู่เอาหุ้นมาม่าไหม
อืม
เอาไหมหุ้นแบบเนี้ย
ยิ่ง ยิ่งเศรษฐกิจไม่ดีมาม่ายิ่งขายดี
ไม่ต้องคิดเลยอ่ะคุณมันจะดีหุ้นมันไม่ขึ้นหรอกคุณเอาเงินปันผลจริงหรือเปล่า
อ๋อเออใช่
อ่าแต่ถ้าคุณไปเอาเงินปันผลหุ้นธนาคารพาณิชย์ พี่ถามว่าถ้าเป็นแบบนี้ไปสิบปีแล้วปล่อยสินเชื่อไม่ได้ธนาคารพาณิชย์มันอยู่ไม่ได้นะ
อืมอืม
มันอยู่ไม่ได้นะครับ
อืม
ธนาคารพาณิชย์จะอยู่เนี่ยเพราะว่าถ้าปล่อยสินเชื่อไม่ได้แสดงว่าเศรษฐกิจมันโตไม่ได้มันเลยปล่อยสินเชื่อไม่ได้ เมื่อปล่อยสินเชื่อไม่ได้กำไรของบริษัทจดทะเบียนมันก็จะเกิดขึ้นไม่ได้เพราะฉะนั้นแบงก์พาณิชย์เนี่ย
อืม
มันจะอยู่ไม่ได้เพราะว่า ลูกหนี้ของมันเนี่ยมันจะตายหมดมันจะเจ๊งหมดแล้วทำให้แบงก์ธนาคารพาณิชย์มันก็เจ๊งไปด้วย
อืม อืมครับ
อันนี้คือสิ่งที่มันพันเพราะฉะนั้นคุณเห็นว่าธนาคารพาณิชย์ที่จ่ายปันผลเยอะทำให้ทุนเงินกองทุนของเขาอ่อนลงไปนะ
ครับอืม
แบงก์พาณิชย์ไม่เหมือนธุรกิจอื่น เราทำธุรกิจเนี่ยถ้าเราไม่มีสภาพคล่องจ่ายเงินเดือนพนักงานเนี่ยเรามีปัญหาละ
อืม อืม
แต่แบงก์พาณิชย์เนี่ยเขามีสภาพคล่องคือเงินฝากล้นนะแต่เขาไม่ได้ทำงานโดยสภาพคล่องนะครับเขาทำงานโดยเงินกองทุนของเขาตามกฎหมาย
ครับ อืม
ที่เราเรียกว่า Tier วัน Tier ทู
ครับ
การที่คุณเอาเงินนะฮะที่อยู่ใน Tier วัน Tier ทู ไปจ่ายปันผลต่อเนื่องหลายๆปีมันทำให้เงินกองทุนคุณลดลงนะ
อืม
ลดลงไปเรื่อยๆพี่ถึงบอกว่าคุณจะจ่ายได้กี่ปี
อืมอืม
คุณจะจ่ายไปนี้ไปได้กี่ปี
อืม
เพราะว่าถ้าแบงก์พาณิชย์กำไรมันแปลว่าอะไรครับกำไรของคุณมาจากลูกหนี้ของคุณ
อืม
ที่จะอ่อนแอลงไปเรื่อยๆถ้าเขาไม่รู้คิดว่าเขาจะทำอะไรใหม่
อืม อืม
นะครับพี่พูดเลย
ครับ
เอส เอ็ม อี พี่ไม่ใช่ไม่เห็นใจ เอส เอ็ม อี ต้องการเงินไปแล้วครับก็แค่ซื้อเวลาไป เพราะธุรกิจเนี่ย
อืม
มันไม่ใช่ทุกรายนะครับส่วนใหญ่ของ เอส เอ็ม อี เนี่ย สินค้าของเขาเนี่ยมันขายไม่ได้บริการของเขาเนี่ยมันขายไม่ได้
ครับ
นะครับ พอโลกเข้าไปข้างหน้าแล้วคุณถูกจีนเข้ามากระหน่ำเนี่ยคุณไม่ต้องโทษจีน นะครับ
อืม
จีนเขาบอกว่าคุณก็ไปลงทุนที่บ้านเขาสิเต็มที่เลยเชิญเข้ามาเลยเสรี
อืม
คุณมาสิ
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่คิดว่าในตลาดหุ้นไทยมันก็มีหุ้นแบบนี้ คุณสามารถสแกนเข้าไปหาได้เลย แล้วก็ก็ดูว่าหุ้นพวกนี้มันไม่มีหนี้สักบาทมันจะเจ๊งได้ไง
ครับ
สินค้าบริการของเขายังขายได้อยู่ไหม
อืม
เป็นอย่างพี่ยกตัวอย่างมาม่า
ครับ
แล้วก็มีหุ้นอีกหลายตัวในกลุ่มสหพัฒน์เนี่ย แต่คุณคิดเวลาคุณซื้อแล้วคุณจะขายทีนี้เหนื่อยนะ
อืม
ถ้าคุณต้องการใช้เงินนะ
อืม
มันก็ขายไม่ได้นะ พี อี ก็ไม่ได้สูงครับ ยิวก็ดีครับ
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
ไม่ใช่ว่าคุณจะไปเงินปันผลของหุ้นปตทสผนี่ไม่ใช่นะครับ ของท็อปแบบนี้ไม่ใช่นะครับ
อืม อืมอืม
นะครับหุ้นแบบเนี้ยปันผลสูงก็จริง
ครับ
แต่มันเป็น commodity ครับ
อืม
มันไม่ มันไม่จำเป็นว่ามันต้องอยู่ตลอดไปนะ มันอาจจะเจ๊งไปวันไหนก็ได้นะ
อืม
นะครับ อ่า หุ้นพวกนี้ต้อง ต้องระมัดระวังนะครับ
อืมครับโอ้พี่ให้ตัวอย่างดี
ส่วนหุ้น growth
พี่พี่เปิดประเด็นเลยว่าคุณคุณเป็นนักลงทุนที่มองเอ่อเรื่องของเงินปันผลไหมถ้าต้องการ
ใช่ใช่ ใช่
เรื่องของปันผลก็ไปสแกนดูว่าหุ้นตัวไหนปันผลแต่ criteria ต่อมาก็คือว่าไอการปันผลนั้นน่ะคือมันต่อเนื่องหรือเปล่าอ่ะ สหพัฒน์มาม่าแล้วพี่มองมอง ประมาณไหนอีกที่เป็นตัวอย่างว่า
กลุ่มอื่นกลุ่มอื่นที่ กลุ่มอื่นที่ว่าถ้าจะพลาดนะ คือกลุ่มอสังหา
อืม
คุณเอาปันผลกลุ่มอสังหาเนี่ยพี่บอกสุดท้ายคุณพลาดแน่นอน
อืม
เพราะอสังหาบ้านเราเนี่ยมันจบ
อืม
มันจบ มันไปไม่ได้ มันไปต่อยาวๆไม่ได้
อืม
การ การซื้อหุ้นเอาเงินปันผลหมายถึงว่ามันต้องปันผลไปได้ยาวนานๆ คุณต้องไปดูว่า
อืม
นะครับ บริษัทอสังหานั้นน่ะมีแลนด์แบงค์ที่ราคาถูกๆ ที่จะค่อยเอามานะครับ นะครับ หนี้สินเยอะไหมอะไรไหมคุณต้องไปดูล่อนเลยนะครับ เหมือนกับปีที่แล้วเนี่ย คนซื้อแลนด์แอนด์เฮาส์ราคา สิบ บาท แล้วก็จ่ายปันผลตั้ง ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ตอนนี้เหลือ สี่ บาท ถ้าคุณต้องการใช้เงินเป็นยังไง คุณต้องถือไปอีกกี่ปีครับ อีกสิบ
อื
ปีคุณถึงจะได้กลับไปที่สิบ
ม
บาท แบบเนี้ยคุณต้องดูให้ดี
ครับ
คุณต้องดูอุตสาหกรรมให้ดี
อืม
อุตสาหกรรมบางอุตสาหกรรมนะครับ มันเป็นอุตสาหกรรมที่เติบโตแล้วขณะเนี้ยมันตั้งอยู่แล้วกำลังจะดับไปนะ
อืม
คุณต้องดูให้ดี ไม่ใช่ว่าเห็นปันผลดีกูก็กระโดดเข้าไป
อืม
พี่บอกเลยพี่ไม่ได้สายนะ พี่สายเล่นหุ้นไม่ได้เอาเงินปันผล พี่ไม่เคยก่อน เอ็กซ์ ดี พี่ขายหมดอะพี่ไม่เคยเอาเงินปันผลเลย ไม่ให้เป็นนิสัยของพี่เลย พี่เล่นหุ้นพี่เอาโกรธ
อืม
นะครับเพราะพี่ไม่ได้รวย
อืม
นะครับ
อืมอืม
คือพี่ไม่ได้มีเงินเยอะมากพอนะครับ
ครับ
ที่นะฮะที่พี่จะต้องมีเงินปันผลน่ะ แล้วเฉพาะเงินปันผลเนี่ยมันพอใช้ในแต่ละปีไง เพราะฉะนั้นพี่ก็จะต้องไปไงครับ
อืม
พี่เนี่ยพี่ไม่ถือว่าพี่เป็นตัวแทนของนักลงทุนรายย่อยทุกคนน่ะ มันไม่พอกิน
ครับ
คุณต้อง upskill ตัวเองไปเป็นอินเตอร์นะครับ
อืม อืมอืม
หรือถ้าอยู่ในเมืองไทยคุณอาจจะต้องฝึกไปเทรดทองคำเทรด
อืม
อ่าเทรดคริปโตหรืออะไรไป
อืม
นะครับไปไปตามที่
อืม
ที่
อืม
อ่าที่ดีที่สุดเนี่ยนะฮะก็คือ ไปเอาเงินที่เขาพิมพ์มาให้คุณกาอากาศเนี่ยไอ้ คิว อี เนี่ยคุณไม่ต้องไปนั่งด่า คุณไปเอาเงินจากเขาได้ไหมล่ะ
อืมอืม
ถ้าเอาได้เนี่ยจากทองคำเนี่ยคุณก็ไปเอา
อืมอืม
นะครับได้ไหมมันมีเงินในอากาศเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
อืม
คืออย่าถอยจากตลาดหุ้นตลาดหุ้นเป็นโรงเรียนที่ดีของเรา
อืม ครับ
นะครับเราแค่กลับไปดูว่าเราผิดพลาดเพราะ mindset อะไรที่เราเข้าใจผิด
อืมอืม
ที่กล้าพูดวันนี้ว่าตลาดหุ้นไทยถ้าข้อมูลแบบนี้
ครับ
นะครับข้อมูลแบบนี้ที่มีอยู่นะในด้านเศรษฐกิจแบบนี้ นะครับ
อืม
แล้วข้อมูลสำคัญคือประเทศไทยต่อไปจะทำอะไรอ่ะโดยที่ยังไม่ชัดเจนว่าจะทำอะไร
อืม
นะครับพี่บอกเลยตลาดหุ้นไทยอ่ะลงไปแล้วจะไม่ขึ้น
อืม
ลงไปแล้วจะไม่ขึ้นครับ
ครับ
แล้วคุณมีสิทธิ์จะเอาเงินปันผลน่ะ ที่ผิดพลาดนะแล้วคุณเข้าใจผิดอย่างปตทก็ได้พี่เอาปตทเลย
อืม อืม
ปตทเนี่ยมีโอกาสเลยปันผลตรงนี้จ่ายดีนะฮะอะไรเนี่ยนะครับ คุณมีสิทธิ์นะที่จะโดนที่ราคาหุ้นปตทไม่ได้อยู่แถวนี้ คุณดู โอ อาร์ เป็นหลักเลย
พี่
โอ อาร์โอ
ครับ
อาร์ คุณเห็นไหม โอ อาร์ นะฮะโดนไหมโดนไหมฮะ
ครับ อืม โดน <laughs> โดนอืม
นะครับ โดน อ่าตัวที่สำคัญ พี ที ทีจีซี
ครับ
พวกปิโตรเคมีพวกเนี้ยห้ามเอาเงินปันผลเด็ดขาดเลยเพราะว่า
อืม อืม อืม
มันหมดยุคที่พี่บอกว่ายุคปิโตรเคมีบ้านเรามันจบแล้วอันนี้ก็ต้องระวังนะ
อืม
คือธุรกิจอะไรอ่ะที่มันเป็น
ครับ
อ่าเป็นตัวที่เป็นฐานเนี่ยคือเราเนี่ยมีธุรกิจที่มันเป็นฐานของการดำรงชีพของคนเนี่ย
อืม
อยู่ในประเทศเราไม่ใช่อ่อนแอถึงขนาดนั้น
ครับ
แต่คุณจะไปคาดหวังให้มันขึ้นเหมือนก่อนเนี่ยซื้อแล้วรวยอ่ะเหมือนเมื่อยี่สิบปีที่แล้วซื้อหุ้นอะไรก็รวยลงมาแล้วเดี๋ยวก็ขึ้นอ่ะ
อืม
ไม่ได้เป็นแบบนั้นครับ ไม่เป็นแบบนั้นแล้ว